จากงานวิจัยของ Think with Google การแสดงตัวธุรกิจของคุณในทุกแพลตฟอร์ม เป็นเทคนิคที่เพิ่มความมั่นใจให้กับนักช้อปปิ้ง ล่าสุดนะครับข้อมูล เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของนักช็อปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้มากกว่า ห้า ช่องทางเพื่อหาสินค้าในเทศกาลช้อปปิ้ง ดังนั้นการที่คุณแสดงตัวตนธุรกิจของคุณอย่างสม่ำเสมอในทุกแพลตฟอร์ม สามารถสร้างความเชื่อใจและก็ประสบความสำเร็จในการขายสินค้าของคุณ และถ้าคุณใช้ Google Ads อยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณทำโฆษณาแบบ Performance Max มาร่วมกับโฆษณา Search Ad ที่คุณทำอยู่นะครับ เพราะจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ย การใช้ Performance Max จะทำให้โฆษณาไปแสดงทุกแพลตฟอร์มของ Google นะครับ เช่นบน Search บนเว็บไซต์พันธมิตรของ Google บน Gmail บน YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วย ซึ่งจะทำให้เกิดการกระตุ้น สิ่งที่เรียกว่า conversion นะครับ อัตราการซื้อหรืออัตรา conversion จะสูงเพิ่มมากขึ้นครับ